โอ้ ฟ้าแจ้งปานนี้นะ
บ่แม่นอันนั้นอันนี้ โอ้พระผู้ใหญ่แจกของบาท โอ้ยตาย
โอ้หลวงพ่อ
บ่
พระครูอันโอ้ยจังได๋สิได้เนาะบัดนี้พระโฆษกเนาะ
ได้แล้วแต่เฮาก็ยังบ่ได้
โอ้
เอายาซะไปก็เป็นสักที
โอ้บ่ โอ้บ่อยากดอก
ปานนี้ก็ได้
หลวงพ่อพระครูบัญชีปรีชาญาณที่จำที่เบิ่งพระโฆษกอยู่ดอก
อันแจกก็แจกที่พวกเด้อเฮ้ยว่า เอาได้ยอดเท่าไหร่กะเว้าเข้ามาเฮาเว้าเรื่องของเฮาว่า จริงๆแล้วก็ได้บ่แม่นดอกว่าครูบาอาจารย์เพิ่น
โอ้ 314617
เฮากะบ่ได้โอ้ เว้าแต่ที่แรกแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เด้อว่าซั่น ก็ได้บอกกันมาพี่หั่นนะเรื่องของเรื่อง น้องนกกดเด้อว่าซั่น อันนี้ก็ได้เว้านำหมู่ว่าน้องนกกดนี่มันสิจังได๋เนาะเฮาก็ขี่รถผ่านได้นี่ว่าซั่นเนาะ บ่ทันได้เข้าจักเทื่อเด้อซั่นห้วย บ่ทันมาหลายเด้นี่ รถหกล้อรถหยังบ่ได้สเปคแล้วนี่ ขอญาติพี่น้องเด้อผู้ใดมาแล้วยังบ่ได้ร่วม ทำบุญ คารวะประจำปีในปีนี้ ปีนี้ได้มาวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วัดหลวงปู่แหวนว่าซั่นวัดหลวงปู่แหวน อันข่อยก็หากมาเทื่อเดียวนี่ล่ะ ฮะ อันใด ว้าวไป โอ้ย บ่ซื้อเลขบอก เอาให้ไผนี่ ให้ผมบอก โอ้ยดีใจในบัด ได้แล้วบัดนี้บ่ว่าดอกบัดนี้ได้แล้ว ยัง แลนอีกจักหน่อยย่างอีกจักหน่อยบ่แม่นแลนย่าง บอกบุญน้ำพี่น้ำน้องจักหน่อยเด้
ยังอยู่หลายประเด็นไอ้
บ่ได้บ่ได้ห่วยสิตื้มบ่เดี๋ยวนี้
น้อง บอล
บ่ได้ประกาศ
โอ๊ย
ยังบ่ประกาศ เห็นแล้วยังประกาศบ่ทันได้
โอ้ย
มาเอามาพี่มา
ครับวัด วัดไผ่บ้านตาลเนาะบอกอันนี้มาอีกแล้ว 600 บาท
เอาขึ้นมา
ได้ ซ้ำ ยังอีกอยู่ 4,000 กว่าเอาจากขันจะไป นั่น
อีกจักให้เวลาจัก
เอาขัน
10 นาทีเนาะอาจารย์ตุ้มนี่จักไปใส่เดี๋ยวนี้
เอาขัน ขันอยู่ใส่นอกขันนอก
ตาต้องลอยเลย
เพราะโอ้โหเด้พอกำลังย่างอยู่
เป็นใส่เข้าบ่ถึงบ่เนาะ
ย่างอีกบ่ได้อยู่บนกับที่พ่ออยู่ดอก
ฮัลโหลจาก
3,000 กว่า
ฮะ บ่แจกละมันน้อยน้อย
35,000 36,000แล้วเนาะ
เดี๋ยวอยู่นี่บ่พอดอกบ่ต้องแจก
พุ่นเด้มาพุ่นน่ะเต็มพระธาตุอยู่หั่นเอานับบัดแม่เฮา คือสิพ่ออยู่ดอก 40,000 พุ่นพ่อก็มาอีกผู้ละ100 200บาทอนุโมทนาได้พอได้ ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา อนุโมทนานำแน่20 ล้าน ครับ ก็ร่วมกันเนาะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสร้างสรรค์คุณงามความดีสร้างบารมีสะสมบุญไป
จังใดเฮาก็รอศรัทธาจากญาติพี่น้องของเฮาเด้อ
ธรรมดา
ขอให้ได้เลข4ซะไป คันจังตอนนั้นก็ได้ขอให้ได้เลข4เนาะ
ครับผมคือสิได้อยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่ง
ให้มันได้เลข4ขอแรงศรัทธาจากญาติพี่น้องของเฮาในมื้อนี้เฮาได้มาวัดเพิ่นมาเห็นเสนาสนะต่างๆเพิ่นได้สร้างขึ้นมาแล้วโอ้ยเป็นตาเหลื่อมใสเหลื่อมใสจริงๆเหลื่อมใสมีศรัทธาแก่กล้า
โอ้ โอ้ พวกวัดพุทธารามมาอีกแล้ว
บ่แม่นธรรมดาในเฮานั่น ญาติพี่น้องของเฮาคือกัน คู่บ้านคู่เมืองที่มาฮอบพ้องเพียงให้หน้ากันมื้อนี้นี่ โอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ยังว่านี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นคนนิ่มนวล เพิ่นเป็นนิ่มนวลบ่ได้ให้บ่ได้อันนั้นได้ ความโกธาเพิ่นสิบ่มีเลยยิ้มอยู่จังซั่นได เฮ้ย ไปแล้ว <laughs> เป็นคน หลวงพ่อเพิ่นเป็นคนนิ่มนวล แป๊บหนึ่งเนาะ
เห
โอเค
ลืออีก1,000 กว่าบาทผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรญาติพี่น้องเฮามัน
วัดพุทธาราม
มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้ว มาเห็น วัดว่าอารามเพิ่นโอ้ย งามกว่าแต่ทางเขามาพุ่นน่ะเบิ่งกำแพงเพิ่น อันนั้นบ่น้องนกกดบ่อันแม่นบ่พ่อ น้องนกกดบ่เขามาน่ะโอ้ น้องนกคดจังพี่บ่โอ้
อ๋อ
น้องนกคดมันอยู่ใกล้กัน
ย่างไปทั้งพี่เลย
น้องนกคดข้างหลังพี่บ่ท่าน อยู่ทางพี่ หันหลังเข้ามาหันหลัง น้องหมักกอก <laughs> นกเกาะเอานกเกาะนกคดอ่ะนะ
ครับ วัดธรรมดีวรารามใน200 บาทเนาะ แล้วก็พุทธารามก็940โอ้โหต่อยอดอีกแล้วเอา
เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะญาติพี่น้องเด้อดีใจนำเด้อ
โอ้ วัดศรีมณิคารามนะครับ 500 บาทนำโดย ครูบากอบ
ดีใจนำดีใจนำ
มาดินกี500 บาทอนุโมทนาสาธุครับผม
เป็นบุญเป็นกุศลอันมหาศาลที่เฮาได้เข้ามา เพิ่งพาอาศัยได้ส้นห่มส้นเงาเพิ่นไหนเบิ่งดูเพิ่นเสนาสนะเพิ่น โอ้ยคักคือหยังนี่เบิ่งแน่เออ เออ เอาหลวงปู่แหวน อันลืมซื้ออันพระครูเพิ่น สัตยาภิมัตโอ้ยสัตยาภิวัฒน์ พิมนต์เว้าไป ผู้บอกก็ได้ พระครูสัตยาภิวัฒน์ว่าท่านหลวงปู่แหวนเด้อชื่อเพิ่นหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนเอาชื่อไว้หลวงปู่แหวน ฮะ นี่เด้ โอ้พระครูสันตยา ภิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอโคนบ่โอ้ยเจ้าคณะอำเภอพังโคนสนะ เจ้าคณะอำเภอพังโคนวงเล็บแหวน ไหน ไม่นี่ตั้งรับรองแล้วตั้งหรอนั่น โอ้ครับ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  คันได้แล้วอันพ่ออันได้แล้วบ่ได้น้อยเราสิได้ให้ฟังโอวาทเพิ่นในเจ้าคณะอำเภอใหม่ได้นี่สดๆแป๊บหนึ่งเนาะ
ขอแป๊บหนึ่งหลวงพ่อครับ
คันสั้นสิฟังให้เพิ่นเว้าให้ฟังจังหน่อยเนาะ
ครับ
ฟังความปรารภจากเพิ่นเพิ่นสิมีแนวใด
เห ลืออีกอยู่1,000 กว่าบาท
อันนั้นการเฮ็ดไปโลด
ก็เจ็ด
ให้ดีอกดีใจนะ
ก็ 40,000เนาะ
ขอฟังน้ำเพิ่นสักก่อนฟังน้ำปากน้ำเสียงเพิ่นสิว่าได้นุ่มนวลแท้ๆได้เพิ่นเว้า ไปสิได้ ไม่มีบ่ ว่าอย่างเขาบอก ว่าให้ฟังแหมให้ลูกหลานได้ดีใจเนาะเศร้าสียงมาก ฮึบ
วันนี้ คณะสงฆ์ จังหวัดสกลนคร นำโดยพระเดชพระคุณ ท่านพระคุณญาณสิทธาจารย์ วัดกุดเรือคำ พร้อมกับคณะสงฆ์เจ้าคณะ พระสังฆาธิการ โดยเฉพาะเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส ทุกรูปพร้อมกับคณะญาติโยม อำเภอ สว่างแดนดินเจริญศิลป์ บ้านม่วง ส่องดาว อันนี้ วันนี้คณะสงฆ์และญาติโยมได้มารวมกัน เป็นคณะใหญ่ เราสร้างความสามัคคี ระหว่างหมู่สงฆ์และคณะญาติโยม เราไปกราบคารวะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะพรรษานี้ ได้ทราบข่าวว่า จัด คารวะ ทุกวันอาทิตย์ หรือบางทีก็เป็นวันเสาร์ อันนี้เป็น กิริยาอย่างหนึ่ง ที่คณะสงฆ์เรา พร้อมด้วยญาติโยมทุกคน ได้ร่วมกันไปกราบ คารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามวัดต่างๆ เราที่เป็นชาวพุทธ โดยเฉพาะเราที่อยู่สกลนคร ถือว่าเป็นเมืองพุทธ อาจารย์ เป็นผู้นำ เป็นผู้บอก เป็นผู้เตือน พวกเราทั้งหลาย ให้เราอยู่ด้วยความสามัคคีกัน โดยเฉพาะเราที่เป็นชาวพุทธ เป็นพระสงฆ์ สามเณร อุบาสกอุบาสิกา ถือว่าเป็นพุทธบริษัท ปฏิบัติตรงต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นที่เคารพ สักการะ โดยเฉพาะหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรารู้จักดี เราดำเนินปฏิปทา ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์วางหลักเกณฑ์ไว้ เพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้ คณะสงฆ์ นำโดยท่านเจ้าคุณญาณสิทธาจารย์ ไปกราบ คารวะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดต่างๆ บางทีบางโอกาสบางขณะ เราอาจจะ พลาดพลั้งหรือประมาทพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เมื่อเราได้ไปกราบไปไหว้ เราจะได้ให้ท่านอโหสิกรรมให้ และอีกประการหนึ่ง เราได้ไปเห็น ศาสนวัตถุ โดยเฉพาะวัด ต่างๆที่เราได้ไป เห็นมาเจอมา เราจะได้รู้ว่า ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละท่านนั้น ท่านอยู่อย่างไร ปฏิบัติตนอย่างไร จึงเป็นที่เคารพศรัทธา ของญาติโยม ทั่วไป อันนี้เราที่เป็นชาวพุทธโดยเฉพาะสกลนครเรา ถือว่าเป็น จังหวัดที่มีครูบาอาจารย์ โด่งดัง ไม่ใช่แต่ในประเทศเรานะต่างประเทศเขาก็รู้ โดยเฉพาะหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้น เนี่ย ขอให้เราภูมิใจ วันนี้ เราพร้อมกันกราบไหว้ สักการะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามวัดต่างๆ สร้างความสามัคคีระหว่างหมู่สงฆ์และญาติโยมทุกฝ่าย นี่แหละเป็นโอกาสอันดี ในเทศกาลเข้าพรรษาทุกๆปี เพราะฉะนั้น คุณงามความดีบารมีอันใด ที่พวกเราได้สร้างสมมา ขอให้รักษา และปฏิบัติตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนไว้ เพื่อจะได้เป็นทาง ให้เราได้ปฏิบัติได้รู้ได้เห็น ในข้อวัดปฏิบัติอันนั้น เป็นโอกาสที่เราได้มาในวันนี้ก็ โดยเฉพาะวัดหนองนกกด ครูบาอาจารย์ส่วนมาก ก็ยังไม่เคยมา ญาติโยมส่วนมากก็ยังไม่เคยมาที่นี่ เพราะเป็นวัด ที่ อยู่ห่างไกลจาก สายสัญจรหรือว่าทางหลัก ภาษาบ้านเราเรียกว่าทางสอกหลีก ภาษาบ้านเราเรียกว่าทางสอกหลีก ไม่เป็นไร ถึงจะอยู่ไกลอยู่ใกล้ ถ้าเรามีศรัทธา เราไปได้ ไกลก็ไป ใกล้ก็ไป อันนี้อยู่ที่ศรัทธาของเรา เพราะฉะนั้นแหละวันนี้ขออนุโมทนา ขอบพระคุณ ท่านเจ้าคุณญาณสิทธาจารย์พร้อมคณะสงฆ์เด้อ และญาติโยมทุกคนที่มาในวันนี้ วันนี้เราสร้างความดีบารมีอันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้ก็5 โมงแล้วนะ เกือบ5 โมงแล้ว คุณงามความดีบารมีที่พวกท่าน นำ สร้างสมในวันนี้ก็ขอให้เป็นพลวปัจจัย อุปนิสัยตามส่งให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านเทอญ
ประกาศเด้อบัดนี้เด้อให้ญาติพี่น้องเฮาได้อนุโมทนาสาธุพร้อมกัน ในการทำบุญมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ คือเป็นวันสุดท้ายของมื้อนี้ ออกจากนี้เฮาก็เมื่อบ้านไผบ้านมัน ยอดทั้งเบิด ที่ได้ รวบรวมกันแล้ว พลังศรัทธาจากญาติพี่น้องของเฮารวมกันได้ 45,155 บาท สาธุ พ่อแม่บัดนี้ผู้นำได้ เอา พร้อมแล้วกราบ อันยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมะกะลังกะโรมะเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เร ป
มา เท นะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต เท เร ปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต เท เร ปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต
เอา แล้วเนาะพร้อมเนาะเอา
โอ้
กำ หมอบลงบาดนี้
เมตรเมตร
อหังคมามิตุมเหหิปิเมกมิตบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเบปมัจจิตวาโสนปมัตตติโสมังโลกังปภาเสติภามุโตวจันทิมา อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง เจริญเด้อสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยทุกคน อย่าไปซื้อหวยนะบ่ถือเด้อ
กราบ องค์ ประธานสงฆ์บัตร
อย่าเพิ่งออกไปเด้อศรัทธาญาติโยมผู้ที่มาคารวะหลวงตา
กราบหลวงตาเหลิมเด้อกราบหลวงตาเหลิม
รับ ของที่ระลึกจากองค์หลวงปู่ก่อนแล้วค่อยกลับ
กราบ
รับของที่ระลึกจากหลวงปู่ก่อนแล้วค่อยกลับ ผู้ใดออกไปก่อนบ่ได้เด้ ถามครูบาอาจารย์ออกซะก่อน เพราะว่าครูบาถวายครูบาอาจารย์แล้วเหลือแต่พอออกไม่ออกยังบ่ทันได้ เขามาซะก่อนรับ ของที่ระลึกจากองค์หลวงปู่
ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องพุทธบริษัทนะครับ
เดี๋ยวเด้อ อันเฮ็ดเป็นแถวเด้อเฮ็ดเป็นแถวหนาเขามาทั้งซ้ายเขาทั้งซ้ายออกทั้งขวา เขาทั้งซ้ายออกทั้งขวาเด้อ
น้ำมัน น้ำมัน นะผมก็ท่านนี่ 60ครับขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอ กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่นำพุทธบริษัทนะครับมาเยี่ยมเยือนนะครับมาร่วมงานทำบุญ ในวันนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ แนะนำเส้นทางนะครับสำหรับพี่น้องที่จะกลับเมืองวานอนนะครับ กลับอำเภอวานอน ถ้าออกประตูด้านทิศเหนือ นะครับ เลี้ยวซ้ายตามถนน